ปัญหานี้ช่างมือใหม่ขาดความรู้เยอะมาก นั่นก็คือการเลือกขนาดเข็มในการสักเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม ถ้าเราเลือกขนาดเข็มให้เหมาะกับปัญหาของลูกค้าและเทคนิค ก็จะทำให้งานเราสวยและไวขึ้นค่ะ จากคำถามนี้นะคะว่าอาจารย์สักปากใช้เข็มเบอร์ไหน ก่อนที่เราจะไปเลือกเข็มนะคะ เรามาเข้าใจกันก่อนว่าเข็มแต่ละแบบแต่ละขนาดมีเบอร์ และการใช้งานยังไงบ้าง เข็มสักก็เปรียบเสมือนพู่กันที่เราใช้ระบายสีลงบนงานของเรานะคะ สิ่งที่เราต้องทราบอย่างแรกเลยก็คือ ขนาดของเข็มหรือเส้นผ่าศูนย์กลาง เวลาเราเลือกซื้อเข็มแต่ละเจ้านะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางจะเป็นตัวบอกว่าเข็มนั้นเมื่อลงไปแล้ว เม็ดที่ได้จะเล็กหรือใหญ่ ส่วนใหญ่อาจารย์จะใช้เบอร์ 0.30 หรือ 0.35 เป็นหลัก ถัดมานะคะก็คือจำนวนของเข็มต้องรู้ว่าจำนวนเล่มของเข็มใน 1 ชิ้นมีเท่าไหร่ จะมีเข็มเบอร์ 1 ก็คือมีเข็ม 1 ชิ้น เข็มเบอร์ 3 ก็มีเข็ม 3 ชิ้น เข็มเบอร์ 5 ก็มีเข็ม 5 ชิ้น ถัดมาก็คือรูปทรงของเข็มเข็มกลุ่มที่มีเบอร์ 3 นะคะ บางทีก็จะเป็น 3 รวบหรือ 3 แบบกระจาย เบอร์ 5 ก็จะมี 5 กลมนะคะ หรือ 5 แบน 5 แบนก็คือการที่เข็มมัดรวมกันรวบกันเป็นวงกลมนะคะ 5 แบนก็คือการเอาเข็มจัดเรียงกัน 5 เล่มเนี่ยมาเรียงให้เป็นลักษณะแบน หรือเข็มที่เป็นกลุ่มแมกนัมนะคะ ที่เราจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ตัว M ก็คือเป็นการที่เรียงเป็นแถวแต่อยู่กันเป็นคู่เป็นต้นค่ะ ถ้าเรารู้และเข้าใจคุณสมบัติของเข็มแล้ว เราก็จะเลือกใช้เข็มได้ถูกกับงานตัวอย่างนะคะ ลูกค้าที่ปากมีความใสนะคะ ไม่คล้ำอาจารย์ก็จะมักใช้เบอร์ 1 เบอร์ 1 ก็เพียงพอแล้วนะคะ แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าลูกค้ามีปากที่เข้มและดำมากๆ ถ้าเราใช้เบอร์ 1 ก็จะไม่สามารถกลบหรือแก้ปัญหาได้ หรือต้องใช้เวลาในการทำที่ค่อนข้างนาน ดังนั้นเข็มที่มีความเป็นกลุ่ม หรือเข็มแบนหรือเข็มแมกนัมก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ปากคล้ำมากๆ จะทำให้เราจบงานได้ไวมากขึ้นค่ะ เมื่อเรารู้ขนาดและวิธีการเลือกใช้เข็มแล้วนำไปปรับใช้กับงานตัวเองนะคะ หวังว่าจะทำให้งานของคุณสวยขึ้นและไวขึ้นค่ะ กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ปฏิบัติตามกันนะคะ